สบายดี LT Vision เจ้าแขวงสะหวันนะเขตนำคณะร่วมพิธีเปิดงานกาชาดมุกดาหาร เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับนายอธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตและภรรยาพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงสุลเข้าร่วมพิธีเปิดงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคมนี้ซึ่งจัดระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม เวทีกลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งพิธีดังกล่าวท่านสันติภาพพรหมวิหารเจ้าแขวงสะหวันนะเขตและภรรยาพร้อมด้วยคณะผู้แทนแขวงเข้าร่วมตามคำเชิญของนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร โอกาสนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวต้อนรับและขอบคุณเจ้าแขวงสะหวันนะเขตและสถานกงสุลที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีเปิดงาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือการนำรายได้ไปดำเนินกิจการสาธารณะช่วยเหลือประชาชน ขณะที่ท่านเจ้าแขวงสะหวันนะเขตกล่าวขอบคุณการต้อนรับอย่างอบอุ่นของจังหวัดมุกดาหารพร้อมทั้งชื่นชมความสัมพันธ์ไทยลาว โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของจังหวัดมุกดาหารและแขวงสะหวันนะเขตที่มีความใกล้ชิดในทุกระดับ โดยเฉพาะระดับประชาชน พร้อมนี้ครับท่านเจ้าแขวงสะหวันนะเขตได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมคณะเข้าร่วมงานสวรรค์สุขหรรษาหรือสวรรค์ฟันเฟสครั้งที่สาม ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ที่แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี